กับช่อง BigChorn รถบ้านอีกแล้วนะฮะครับผมวันนี้นะฮะก็มาเปิดตัวนะครับกับเจ้า Mazda2 นะฮะคันนี้เนี่ยเป็นรถปี 2011 นะครับเครื่อง 1.5 นะครับถ้าใครได้ดูพรีวิวก่อนหน้านี้ไปนะครับเมื่อต้นคลิปเนี่ยก็จะได้เห็นนะครับว่ามีอะไรจุดเด่นอะไรบ้างนะครับโช้คใหม่ช่วงล่างนี่สภาพสวยมากนะครับคันนี้ชงทำความสะอาดหรือภายในออกมาซักตากแห้งจนหอมสะอาดเลยนะครับแล้วก็ภายในเนี่ยพวกกาบพลาสติกเนี่ยเอามาขัดอย่างดีเลยนะครับคันนี้ยางใหม่ด้วยยางดันลอปนะปี 23 เพิ่งเปลี่ยนเมื่อตอนเดือน 2 นี่เองนะฮะแล้วก็ไฟตรงไฟตาใหม่หมดนะครับรถไม่เคยชนหนักนะครับน็อตไม่ขยับนะฮะมีเก็บสีเป็นบางชิ้นนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องปกตินะบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะครับกับราคาคันนี้นะครับที่จะขายนะ 109,000 บาทนะครับราคานี้นะครับ ไม่ลดเลยนะครับรับแลกเทิร์นทุกรุ่นด้วยนะฮะเป็นรถสีขาวตัวแฮชแบ็กนะครับ 1.5 ตัวนี้เป็น ฟังวิทยุนะสามารถฟัง USB นะครับแล้วก็ AUX ได้นะครับเสียบสาย AUX นะแล้วก็ เล่น CD นะครับแล้วก็พวงมาลัยถุงลมนะฮะคันนี้ไมล์ 203,000นะฮะแล้วก็ช่วงล่างโช้คเชิร์กใหม่นะครับขับดีมาก นะฮะเป็นรถเล็กที่น่ารักแล้วก็ดูไฟดวงไฟท้ายเป็นไงเป็นตุ่มๆเหมือน LED ด้วยเป็นไงฮะรถขาวแท้โรงงานนะครับน็อตไม่ขยับเลยนะครับ เอาละโอเคนะครับก่อนจะไปรับชมกันนะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่อง BigChorn รถบ้านเอาไว้นะครับแล้วก็กดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ BigChorn รถบ้านด้วยนะครับผมเอาละครับไปรับชมคลิปนี้พร้อมกันเลยฮะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ ก็วันนี้นะฮะ BigChorn รถบ้านนะมารีวิวรถราคาไม่แพงนะครับแล้วก็สภาพดีด้วยนะฮะคันนี้เนี่ยเป็นรถยนต์ Mazda2 นะครับเครื่อง 1.5 เกียร์ออโต้นะฮะตัวแฮชแบ็กนะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กนะครับ TE 37 สีเทากัน นะฮะ ยางดันลอปปี 2023 นะครับแล้วก็ไฟตรงไฟตาเนี่ยจัดการ ขัดใหม่ให้เรียบร้อยนะครับนี่ทะเบียนสวยด้วย 9522 นะครับรถสีขาวคันนี้ได้ขาวนะฮะและที่สำคัญคือขายไม่แพงนะคุณผู้ชมครับ 109,000 หลายๆคนคงบอกว่า mazda2 เนี่ยต้องมี 12 13 นะแต่ขายแพงไม่เป็นนะครับ BigChorn รถบ้านขายไม่เป็นจริงๆนะฮะนี่ รถสวยนะคุณผู้ชมต้องบอกว่าสวยเลยนะครับนี่ แฟนบอกจะเอาไว้รับส่งลูกเลยนะฮะก็เป็นรถผู้หญิงใช้นะครับรถแค่2มือเท่านั้นเอง นะครับอ่ะมาดูกันที่สีก่อนเลยแล้วกันนะเดี๋ยวให้ดูช่วงล่างก่อนแล้วกันนะอ่ะมาดูกันที่ช่วงล่างนี่เป็นไงโช้คใหม่4ต้นเลยท่านผู้ชมได้ดูพวกพื้นท้องยางอะไรดิ นะครับแล้วก็คานคัดทรงคัสซีไปจนถึงข้างหน้าใหม่กิ๊กนะฮะสภาพดีมากนะครับเซ็นเซอร์ถอยหลัง2จุดนะครับมาดูที่สีเลยแล้วกันนะฝาท้ายเนี่ยไม่เคยทำสีนะครับบางๆเปิดจากตรงนี้นะครับก็จะมีพวกขี้นกบ้างอะไรบ้างนะครับแล้วก็จะมีตรงนี้นะครับ ถลอกหน่อยนะครับตรงกันชนหลัง นะคุณผู้ชมครับรายงานตรงมาไม่เสียเวลานะครับตรงนี้มีรอยแมวข่วนเนี่ย ด้วยความที่มันขาวนะจะมองเห็นยากหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีรอยนี่ เห็นกันเห็นไหม บางๆครับคุณผู้ชมครับถ้าขัดดีๆเนี่ยเจอยาดีๆเนี่ยขึ้นแน่นอนนะคุณผู้ชม หลังคงหลังคารถเดิมบางไม่เคยชนหนักเลยนะมีหางหลังด้วยวิงนะครับก็จะดูไม่โล้นไม่กลมจนเกินไปนะครับมาดูกับยางนะครับดันลอป LM 705นะครับหน้าฝนแล้วยางใหม่ก็ปลอดภัยนี่ดู โอ้โห โคตรแห้งนะฮะนี่มีแมวข่วนมีริ้วรอยบ้างนะคุณผู้ชม คือต้องบอกคุณผู้ชมงี้ ที่ผมขายถูกก็ไม่ใช่ว่ารถไม่ดีนะแล้วไม่ใช่ว่าสีมันไม่สวยแบบน่าเกลียดนะครับ รถก็เดิมๆบางๆนี่นะครับนะฮะแต่ว่าขายแพงไม่เป็นนะคุณผู้ชมครับจะมีตรงนี้หน่อยนะฮะ โดนอะไรสาดมาไม่รู้นะเป็นสะเก็ดสะเก็ดเล็กๆน้อยๆนะคุณผู้ชมครับ นี่เห็นหินโดน นะฮะแก้มโหบางบางกริบเลย กริบเลยนะฮะนี่จะมีตรงกันชนหน้านิดเดียวนะคุณผู้ชม จะเหี่ยวนะฮะ เนี่ยอันนี้คาดว่าคงเคยเก็บมาแล้ว1ชิ้นนะครับเพราะว่ามันอยู่หน้าเนาะเจอหินเจออะไรนะครับนี่เหี่ยว นะฮะไล่มาเลยครับผม นี่ฝาโปร่งหน้าโคตรเดิมนี่ตอนนี้จะมีหินกระเด็นใส่หิน นะฮะเดิมจัดประหลัดคลิก <laughs> นะฮะทะเบียน 9522 กทมนะครับ นี่ตั้งเบรกหลังเรียบร้อยแล้วนะครับเบรกดึงเบรกมือเนี่ย2แก๊กอยู่ดูยางใหม่มากนะมีใบรับประกันยางอยู่นะน้ำมันเครื่องก็เพิ่งถ่ายนะครับภาษีเนี่ย13กย67นะครับ 109,000 ตรงนี้หูฝั่งนี้เนี่ยก็จะมีถลอกนิดนึง นะครับสีฝั่งนี้สวยเลย จะมีตรงนี้นิดเดียวนะครับคุณผู้ชม นะข้างๆนี้มีสเกิร์ตด้วย นี่จะมีสี นิดหน่อยคุณผู้ชมครับ กับโดยรวมแล้วรถทรงสวยมากนะฮะจะมีตรงนี้หนึ่งนี่ นะครับแล้วก็จะมีนี่หินกระเด็นใส่ นะครับกระทบไป ตรงนี้มีลักเกอร์ลอกนิดนึง แล้วก็ฟิล์มใหม่ด้วยนะฮะฟิล์มเป็นไฮคูลเซรามิก นะครับฟิล์มใหม่เลย นะครับโอเคครับไปดูกันต่อที่ภายในกันเอาละครับคุณผู้ชมครับมาดูกันที่ภายในนะครับกระจกไฟฟ้านะฮะปรับมองข้างก็เป็นไฟฟ้านะครับกุญแจรีโมทนะฮะ ตัวนี้นะครับมาดูเบาะนะฮะเบาะหนังคุณผู้ชม เบาะหนังสภาพดีนะมีเหี่ยวๆอย่างเดียวนะครับปรับก้นสูงต่ำได้ด้วยนะครับพวงมาลัยถุงลมนะครับนี่วิทยุเดิมๆเลยนะฮะมาดูตรงนี้ครับใบรับประกันยาง นี่เพิ่งเปลี่ยนมา13เดือน2 67นะครับยางใหม่กิ๊กนะครับแล้วก็น้ำมันเครื่องก็ถ่าย นะครับ3เดือน2นะครับเลขไมล์203,000นะคุณผู้ชมเพิ่งจะเปลี่ยนแท่นเครื่องด้วยนะอันนี้เปลี่ยนแท่นเครื่องกับผมไปเพราะว่าอาการเจ้าประจำของ Mazda2 เนี่ยแท่นเครื่องสั่นนะครับนี่โคตรนิ่งที่สำคัญคือแอร์โคตรเย็นภายในโคตรใหม่อันนี้บอกเลยนะใช้น้ำล้างแล้วก็ทำความสะอาดอย่างดีหรือยกออกหมดเลยทั้งพรมทั้งอะไรทั้งเบาะเลยนะทำความสะอาดหมดนะครับตากจนแห้งนะครับเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนนะถ้าไม่แห้งก็จะเหม็น นี่ นะครับนะยังไงเสียบอักซ์นะครับเอ้ย USB ไม่มีนี่หว่าขอโทษทีนะขออภัยตรงนี้เป็นที่ชาร์จแบตนะฮะ นะโอเคนะนี่ติดเครื่องแล้วนะไฟไม่โชว์ไม่สั่นนะครับแอร์เย็นท่อแคทอยู่ครบ นะครับคุณผู้ชมนี่มีติดกันเสียงกันลมเข้าด้วย โหดูเพจ สุดยอดสภาพโคตรดีนะฮะโอ้โห เอามาดูกันที่ภายในด้านหลังเลยแล้วกันนะ ตัวนี้เนี่ยเป็น5ประตูนะฮะ5ประตูเนี่ย เบาะหลังพับได้นะเป็นรถที่น่ารักแล้วก็ยังดูใหม่อยู่นะครับ นี่ โอ้โห สุดยอด บอกเลยน่ารักมากนะครับ นี่พับได้สองข้างเลยนะ ฮะรถไม่เคยชนหนักไม่เคยจมน้ำนะครับ หรือทำความสะอาดทั้งคันนะครับคือกลิ่นอับกลิ่นอะไรไม่มีนะครับเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยรถสภาพใหม่ๆหน่อยเนี่ยผมก็จะทำแบบนี้ให้ทุกคันแล้วนะครับ นะโอเคมีกันสาดด้วยนะฮะอ้าวโอเคเดี๋ยวไปดูกันต่อในห้องเครื่องกันนะครับก่อนที่จะไปดูใน ห้องท้ายเฮ้ยไปดูห้องท้ายกันเลยแล้วกัน จะได้เร็วเพราะคันนี้รถมันไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับนี่มาดูในท้ายนะฮะ โอ้โห โคตรใส นะครับน็อตไม่ขยับคุณผู้ชม โคตรสะอาดเลยนะฮะ ดู โอ้โห โอ้โห นี่ โอ้โห นี่ดูฟิล์มนี่ไฮคูเห็นไหม ไฮคูคาร์บอนนะ เห็นไหม โอ้โหสุดยอดนะฟิล์มชุดนี้ต้องมี 5,000 นะไฮคูนี้แพงแล้ว นะครับนี่ยังอะไหล่มีครบหมด นะฮะ สะอาดสะอาดรถไม่เคยแก๊สมาก่อนเลยนะคุณผู้ชม ปรับเบาะพับราบได้นอนได้เลยนะครับอันนี้พับค่อนข้างแนบสนิทนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันต่อที่ในห้องเครื่องกันนะครับเป็นจุดสุดท้ายก่อนจะไปสรุปกันครับกับ mazda2 คันนี้ 109,000 เอาละครับคุณผู้ชมครับมาดูกันต่อที่ในห้องเครื่องกันนะฮะนี่มาดูเลยฮะ แท่นเครื่องเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับมันเครื่องมึงถ่าย นะครับรถสะอาดมากนะครับไม่เคยชนหนักนี่ กอนะครับนี่ดู ซุ้มเสริม รูน็อตเป็นไง โอ้โหสุดยอดคุณผู้ชม 109,000ไม่รู้ว่าถูกไปหรือเปล่านะ หรือใครซื้อได้สภาพนี้แล้วถูกกว่านี้เนี่ยลองคอมเมนต์มาหน่อยนะฮะ นะครับ โอ้โห โอ้โห เดิมสนิทคุณผู้ชม Airbag ABS เป็นไงฮะดูข้างหลังดูไอ้พวกแผ่นกันความร้อนต่างๆยังอยู่ครบหมดเลยนะรายละเอียดค่อนข้างดีดูเกียร์เกอร์แห้งเฮิ่งดีหมดนะฮะ รถสภาพดีนะครับ นะฮะน้องผู้หญิงใช้นะครับผมแล้วก็แบตเบิดก็นี่ตาแมวเขียวอยู่เลยนะฮะนี่แบตปีที่แล้วเอง66เดือน7นะครับยังไม่ถึงปีเลยเอาละครับผมก็เดี๋ยวมาสรุปกันนะครับกับเจ้า Mazda คันนี้นะฮะโอเคครับผมไปครับเอาละครับผมมาสรุปกันนะครับกับ Mazda2 คันนี้นะครับปี 2011 นะฮะเป็นรถ 2 มือเครื่องเบนซินไม่เคยติดแก๊สนะครับ 1.5 เกียร์ออโต้นะฮะราคา 109,000 บาทนะครับราคานี้เลยนะครับดูรถได้ที่บิ๊กซีอ้อมใหญ่หรือตลาดอ้อมใหญ่พาร์คนะครับก็ตรงนี้เนี่ยมีบริการส่งด้วยนะครับมัดจำก่อนส่งนะฮะหรือไม่ถ้าไม่อยากเสียมัดจำเนี่ยก็มารับเองนะครับเสียค่าเดินทางมาไม่กี่บาทหรอกนะครับแล้วก็สบายใจด้วยได้ลองขับก่อนนะฮะก็สำหรับรถคันนี้นะครับก็ถ้าแบบนี้เลยนะครับรถสวยรถใสหารถมือสองใช้งานไม่แพงกดติดตามช่องBigChornรถบ้านเอาไว้นะครับผมสำหรับ วันนี้นะครับBigChornรถบ้านต้องลาไปเลยนะครับแล้วคราวนี้ลืมบอกเอกสารครบพร้อมโอนนะบังคับโอนด้วยนะครับถ้าเกิดซื้อแล้วเนี่ยก็โอนภายใน15วันนะครับผมเอาละสำหรับวันนี้BigChornรถบ้านลาไปเลยนะครับผมขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมวันนี้BigChornรถบ้านลาไปเลยสวัสดีครับบ๊ายบาย